จากกรณีที่มีโพสต์ของนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ระบุว่าการเข้ากรุงเทพนั้นมหัศจรรย์มาก ซึ่งแสดงถึงการแออัดติดขัดที่สนามบินสุวรรณภูมิ สร้างความสนใจและข้อสงสัยต่อการให้บริการของด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ด้านพันตำรวจเอกพงศ์ธร พงศ์รัชตะนันท์รองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 2 และโฆษกกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง 2 เปิดเผยว่า จากการตรวจสอบเบื้องต้น เหตุการณ์ดังกล่าวคาดว่าเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม 2568 ซึ่งเป็นช่วงวันหยุดยาว และเป็นหนึ่งในเวลาที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าประเทศไทยหนาแน่นที่สุดของปี วันและเวลาในโพสต์ดังกล่าว มีเที่ยวบินระหว่างประเทศเดินทางเข้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิมากถึง 30 เที่ยวบิน ส่งผลให้มีผู้โดยสารในช่วงเวลานั้นสูงถึงประมาณ 5,700 คน และตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ซึ่งเป็นช่วงพีคของเที่ยวบินขาเข้า ไม่มีชั่วโมงใดที่จำนวนผู้โดยสารต่ำกว่า 4,000 คนต่อชั่วโมง โดยตลอดทั้งวันมีผู้โดยสารเดินทางผ่านสนามบินสุวรรณภูมิกว่า 85,000 คน อย่างไรก็ตาม ภาพความแออัดที่ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์ส่วนหนึ่ง เป็นผลจากลักษณะทางกายภาพของอาคารผู้โดยสาร โดยเฉพาะทางเดินสู่โถงหน้าด่านตรวจคนเข้าเมือง ที่มีลักษณะยาวค่อนข้างแคบทำให้เกิดมุมมองที่ดูหนาแน่นกว่าความเป็นจริง ทั้งนี้ในการปฏิบัติโดยทั่วไปบริเวณด่านตรวจคนเข้าเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ จะมีผู้โดยสารหนาแน่นเป็นบางช่วงเวลาเท่านั้นมิได้หนาแน่นตลอดเวลา และด่านตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ก็สามารถระบายผู้โดยสารผ่านกระบวนการตรวจคนเข้าเมืองได้ ทั้งหมดภายในระยะเวลาไม่เกิน 30 นาที ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานและการปฏิบัติงานที่ท่านผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง 2 ได้วางไว้ การปฏิบัติงานดังกล่าวเป็นไปตามแผนน่านฟ้า เพื่อรองรับการเดินทางของนักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ โดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเต็มอัตรา งดลางดขาด เพื่อเร่งระบายผู้โดยสาร พร้อมทั้งยังคงรักษามาตรฐานการคัดกรอง ด้านความมั่นคงของประเทศอย่างเคร่งครัด พันตำรวจเอกพงศ์ธรได้กล่าวทิ้งท้ายว่า จากประสบการณ์ของตนเอง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ การรอคิวผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองในหลายประเทศใช้เวลานาน 1-2 ชั่วโมง หรือล่าสุดเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2568 มีนักท่องเที่ยวชาวไทยได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กกรุ๊ปเที่ยวยุโรปด้วยตัวเอง ว่าติดหน้าด่านตรวจคนเข้าเมือง สนามบินแห่งหนึ่งในยุโรปกว่า 8 ชั่วโมงก็เกิดขึ้นมาแล้ว เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองทั่วโลก ต้องให้ความสำคัญกับการตรวจสอบด้านความมั่นคงเป็นหลัก ดังนั้นการที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองของประเทศไทยสามารถรักษาสมดุลระหว่างมาตรฐานความมั่นคง และการให้บริการโดยใช้เวลาเฉลี่ยไม่เกิน 30 นาที จึงสะท้อนถึงประสิทธิภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่ และเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยว พร้อมยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศไทย ในฐานะประเทศที่พร้อมต้อนรับผู้มาเยือนจากทั่วโลกอย่างมืออาชีพ